ฟอกเงินคืออะไรคุณ อะไร ภูริพัฒน์ นะ นะ ฟอกเงินคืออะไรก็ฟอกเงินคือเอาเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด นะหรือการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเอามาซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถ หรือมาทำธุรกิจอันนี้เขาเรียกว่าฟอก พอมาซื้อรถเสร็จแล้วต่อมาก็ขายรถพอถึงเวลาโดนตรวจสอบก็อ้างว่าเงินที่ได้มาจากการขายรถ ไม่ได้มาจากการค้ายาเสพติดเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆ พูดภาษาชาวบ้านแล้วกันถ้าพูดภาษากฎหมายเดี๋ยวมันจะยาวคือมาฟอก เงินสีดำเงินค้ายาเสพติดเหมือนเสื้อผ้าที่มันเปื้อนแล้วก็เอามาซักฟอกมีผงซักฟอกมันก็ขาว เข้าใจเขาใช้คำว่าฟอก ของสกปรกของดำ นะค้ายาเงินสกปรก ก็เอามาซื้อบ้านซื้อรถซื้อหุ้น นะซื้อแผ่นป้ายทะเบียน20 30 ล้าน40 ล้านก็ตอนนี้ก็เขากำลังตรวจสอบอยู่ดีเอาเงินที่ไหนมาซื้อแผ่นป้ายทะเบียน45 ล้าน เฉพาะแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย45 ล้าน ลดราคาอีก50 ล้านแม็กคาเรล แต่ผมเคยนั่งแล้วแม็กคาเรลลูกความผมก็นั่งขับ รถ50 ล้านป้ายทะเบียน45 ล้านคุณลองคิดดูซื้อแผ่นป้ายทะเบียนอย่างเดียว45 ล้านอ่ะคนทั่วไปก็จะซื้อไหมล่ะ นะเศรษฐีซื้อไหมก็ไม่ซื้อก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกฟอกเงิน นะพวกนักการเมืองขี้โกง นะ ได้เงินทอนมาคอร์รัปชัน ข้าราชการขี้โกงพวกค้ายาพวกนี้จะซื้อ แชร์ลูกโซ่ เว็บพนันฟุตบอลอย่างกรณีการจับดาราดังจำได้ไหมพร้อมสามี นะจับได้พร้อมทรัพย์สินจำนวนมากมายยึดเงินสดทรัพย์สิน700 ล้านรถหรูคันแม็กคาเรลคันละ50 ล้านเนี่ยลูกความผมก็มี ผมทำคดีแม็กคาเรลอยู่ในศาลเนี่ย2 ศาลศาลพระโขนงกับที่ศาลธัญญะเนี่ยฟ้องร้องเรื่องคดีแม็กคาเรลอยู่ รถคันประมาณ45 ถึง 50 ล้านรถจริงๆโคตรแพงเลย เวลาดาวทีต้องดาวประมาณ25 ล้านผ่อนเดือนละ300,000เนี่ยผมทำคดีอยู่ เนี่ยจับดารานางเอกคนดังเนี่ยพร้อมทรัพย์สินมากมาย700 ล้านเนี่ย นะคนผัวเป็นโปรแกรมเมอร์เมียเป็นดาราโดนจับข้อหา ผลิตสื่อลามก นะเพื่อการค้าแล้วก็พรบคอม แล้วก็ฟอกเงินโดน3 ดอกเนี่ยเดือนศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ย เดือนหนึ่งมีเงินหมุนเวียนเกี่ยวกับเรื่องพนันฟุตบอล 7,000 ล้านต่อเดือนก็จะพูดง่าย เดือนเดียว 7,000 ล้าน นะลูกค้าเท่าไหร่ 40,000 รายไง ตำรวจกองปราบอันนี้ต้องชื่นชมตำรวจกองปราบอันนี้ต้องชมนะอันไหนก็ทำดีตำรวจกองปราบเนี่ยสอบสวนกลางจับ ผู้บัญชาการกล้องจับอันนี้เป็นเรื่องดี นะเรื่องใหญ่เลย คนพวกนี้วันๆเนี่ย มันทำให้ตำรวจก็สังเกตง่ายคืออวดร่ำอวดรวย ไปเที่ยวรีสอร์ท นะกับผัวรีสอร์ทที่จังหวัดตราด รีสอร์ทจังหวัดตราดที่ว่าที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่คนทั่วไปเข้าไม่ได้นะ เป็นรีสอร์ทสำหรับพวกมหาเศรษฐีนักการเมืองเข้าได้ คุณต้องมีเงินเยอะมากคนทั่วไปเข้าไม่ได้ นะครับนะเพราะว่าเพื่อนผมเคยไปพักที่เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง ไฟไหม้ไปแถลงข่าวบอกว่านาฬิกาเรือนละ20 ล้านริชาร์ดมิลหายไปไฟไหม้ รถคันละ40-50 ล้านคนก็บอกโอ้ยอายุ38 39เคยเป็นแค่นางเอก ละคร ทำไมเอ็งรวยนักหนาวะวันๆก็โพสแต่โอ้โห บ้านราคาหลายร้อยล้าน ใช้ชีวิตหรูหรา สระว่ายน้ำอ่างจากุซี่กระเป๋าแบรนด์เนมมีเป็นห้อง ตำรวจก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยพวกคุณทำอาชีพอะไรสุดท้ายไม่ใช่ไฮโซ นะมันคือการฟอกเงินใช่หรือเปล่า มันคือเจ้าของเว็บการพนันใช่เปล่ามันคือเจ้าของเว็บโป้ได้ไหมพอหลังจากจับคดีนี้ตำรวจก็ไปจับ ไฮโซเหมือนกันที่ภูธรภาค 6ขับรถหรูกระเป๋าแบรนด์เนมทำไปทำมาก็กลายเป็นพวกเว็บพนัน เพราะนั้นพี่น้องประชาชนก็เป็นหูเป็นตาให้ตำรวจไปเจอใครก็แล้วแต่ที่บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่รถหรู นะไม่มีอาชีพ ถ่ายรูปแจ้งตำรวจ นะครับหรือส่งมาให้ผมก็ได้ผมจะแจ้งตำรวจแจ้งนะ <coughs> นะครับคนพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวกหนึ่งค้ายาเสพติดหลบเลี่ยงภาษีฟอกเงินค้าของเถื่อน นะ ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ นะคือคนพวกนี้ คือพวกคนสีเทาเนี่ยมันชอบโชว์ ได้มาแล้วก็โชว์นับเงินนับทองจำได้ไหมเสี่ยโป้ เสี่ยโป้ก็วันๆก็เอาเงินมาโชว์มาอะไรต่างๆสมัยก่อนทะเลาะกับผมออกรายการด่าผมชิบหายเลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชี้เป้าให้บิ๊กโจ๊กไปจับส่งสน.บางเขน ไอเสี่ยโป้ก็ด่าผมชิบหายเลยไปออกช่อง8ก็ด่าผมอีกไปนั่งรายการด้วยกันด่าผมเละคนก็ด่าผม นะครับ ด่าเละเลย ด่าผมเละเลย นะสุดท้ายเป็นไง เรียบร้อยไลฟ์สดชวนคนเล่นการพนันเอาเงินมาวางตั้งแจกคนเยอะแยะ นะไม่รู้เอาเงินมาจากไหน แล้วบอกว่านะอย่าอิจฉากูอย่าอิจฉากูเงินกูเยอะ เอาไปถมที่ถมทางก็ได้อะไรสุดท้าย เงินพวกนี้เป็นเงินที่ได้มาจากการ ชักชวนคนเล่นพนันออนไลน์ ซึ่งเป็นความผิดมูลฐาน นะเพราะเป็นการชักชวนคนเล่นพนันทางอิเล็กทรอนิกส์ เป็นความผิดมูลฐาน แล้วก็โดนฟอกเงิน นะโดนไปเท่าไหร่50กรัมหรือกี่กรัมกรัมละ2ปีเท่าไหร่รวมแล้ว50ปีไอ้กฎหมายการพนันนะโทษมันเบาปรับ 2,000 3,000 อะไร กระจอกแต่โดนฟอกเงินนี่โอ้ แต่ละครั้ง10ปี10ปีมาตรา60ฟอกเงินนี่มันหนักเพราะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปตำรวจเวลาจับ นะจับพนันออนไลน์ก็ต้องแจ้งฟอกเงินด้วยถ้าไม่แจ้งฟอกเงินก็แสดงว่าตำรวจคนนั้นตบทรัพย์ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนตบทรัพย์เพราะศาลอาญาตัดสินแล้ว ถ้าพนันออนไลน์ก็ต้องมาพร้อมกับฟอกเงิน เพราะพนันออนไลน์ก็รับสารภาพปรับ 2,000 3,000 จำคุก3เดือนรอลงอาญาแต่ถ้าฟอกเงินไม่มีจบเลยฟอกเงินก็คือติดคุก ฟอก1ครั้งโอนเงิน1ครั้ง10ปี10ปี10ปีมาตรา60กฎหมายฟอกเงิน42จำไว้เลยนะครับถ้าเราติดตามข่าวหรือใครดูตำรวจจับปุ๊บไม่ดำเนินคดีฟอกเงินก็แสดงว่าตำรวจนี่ตบทรัพย์ ต่อไปตำรวจไทยตบทรัพย์ยากขึ้นเพราะยังมีคนอย่างชูวิทย์มีคนอย่างหลายๆคนที่คอย เป็นก้างขวางคออยู่ นะผมก็ยินดีเป็นก้างขวางคอว่า ตำรวจชั่วตำรวจโจรมี นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ จับพนันออนไลน์ต้องฟอกเงินคู่ไปเลยก็เหมือนที่ชูวิทย์บอกอ่ะเฮ้ยจับยาเสพติด มีประมวลกฎหมายยาเสพติดยึดได้ก็จริงแต่คุณต้องมีฟอกเงินด้วย นะเพราะยาเสพติดหลุดนะทรัพย์ก็ต้องปล่อยแต่ถ้ายาเสพติดหลุดแต่ฟอกเงิน ไม่รอด เพราะฟอกเงินมีทั้งแพ่งทั้งอาญา อาญาติดคุก10 ปีแพ่งก็ต้องริบตกเป็นของแผ่นดิน แล้วแบ่งให้กองทุน กึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แบ่งให้ กระทรวงการคลังอีกกึ่งหนึ่ง นี่คือกฎหมายฟอกเงิน เพราะฉะนั้นหลุดยาเสพติดแต่อาจจะไม่หลุดฟอกเงิน คดีอาญาหลุดแต่ทรัพย์สินทั้งหมด 5,000 ล้านตู้ห่าวตกเป็นของแผ่นดิน นะครับตกเป็นของแผ่นดินตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชูวิทย์พูดเนี่ยถูกต้องเลยต้องกดดันตำรวจ ตำรวจไม่ต้องมาเอะอะโวยวายไม่ต้องมาทำหน้าขึงขังอะไรต่างๆนะฮะ นะพวกในสังคมเนี่ยเขาเชื่อชูวิทย์มากกว่าเชื่อตำรวจ บางคนตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่คนที่มีปัญหาเนี่ยแม่งมีไม่กี่คน มีไม่กี่คน 200,000 กว่าคนสถาบันตำรวจดีอาชีพตำรวจดีตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่มีไม่กี่คนที่แม่งได้ผลประโยชน์ นะครับ นะและยังไม่รวมถึงไอ้พวก ที่ไปหากินกับตำรวจอีกไอ้พวกนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับนะก็หวังว่าสิ่งที่ ผมพูดมาพี่น้องประชาชนน่าจะได้ประโยชน์ตอนนี้ 10 โมงเช้าแล้ว นะครับ นะ อะไรที่ นะครับก็ คอมเมนต์อะไรก็อ่านพอสมควรนะคงไม่สามารถจะอ่านได้ทุกคอมเมนต์นะ อืม อ่า อืม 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 นะฮะ ศาลไม่ให้ประกันตัว ดาราสาวสามีเปิดเว็บพนันออนไลน์เว็บหนังโป๊ เพราะอะไรเพราะ ถ้ามันโทษหนักปล่อยไปก็หลบหนีพูดง่าย แน่นอนอยู่แล้ว ขับรถซิ่งชนพระเณรบิณฑบาต สาวเมาหนักอ้างหักหลบจักรยาน เป่าแอลกอฮอล์สูง169มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โอ้โหเนี่ย ไม่ไหวเนี่ยเมาจะขับทำไม หลวงปู่เคราเงินไว้หนวด ทำมานาน30 ปี คณะสงฆ์ฝ่ายปกครองสั่งให้ตัดแต่ยืนยันไม่ตัด อันนี้ผมไม่รู้แปลกนะ เป็นพระเป็นเจ้าก็น่าจะปฏิบัติตาม พระธรรมวินัยอะไรต่างๆนะ นะครับ